ครับตอนนี้เราก็อยู่ในเขตตลาดบัวใหญ่ อันนี้ชื่อเต็นท์ว่า
ผู้ใหญ่ธุรกิจ
บัวใหญ่ฟิโก้
ผู้ใหญ่ธุรกิจ
บัวใหญ่ธุรกิจนะครับ ก็พามาดูรถที่เป็นรถมือสองอยู่กับน้อง
สิงค่ะ
ติ๋งน้องติ๋งก็ พามาดูคันแรกคันแรกปีเท่าไหร่ครับคันนี้
คัน ปี 48ค่ะ
ปี 48 ก็ถือว่าสวยนะ เป็น Space Wagon เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ Space Wagon Dragon Eye
อันนี้สเปซ
ใช่ไหม
ค่ะเป็นสเปซแคป
Space Cab ประมาณนี้ราคาเป็นไงครับคันนี้แรงไหมปี
190,000 ค่ะ
48 190,000ก็ยังคงตัวอยู่กับ Isuzu อันนี้เปิดได้ดูทุกคันได้ไหมเนี่ย เอาเปิดได้เนาะเปิดได้เปิดได้ ก็คือเดิมๆเลยข้างในแห้งๆเดิมๆนี่แห้งๆเดิมๆเลยนะ
ค่ะเป็นเดิมๆหมดค่ะพี่
ถือว่าสวยนะ ใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ คันถัดมา
คันนี้ก็
Dragon Eye ใช่ไหม
เป็นรุ่นเดียวกันเลยค่ะพี่แล้วก็ราคาเท่ากันค่ะ
รุ่นเดียวกัน ราคา190,000เท่ากัน
เครื่อง2,500
เครื่อง 2,500 นะครับ ปีประมาณ 40 เท่ากัน 48 ประมาณนี้
ค่ะ ปี 40ค่ะ
อันนี้ปี
ค่ะ
40 ก็ถ้าสมมุติเนี่ยเงินสดเนี่ยสามารถที่จะลดได้อยู่แล้วล่ะ ขอให้เข้ามาคุยกัน
ค่ะคุยกันได้ค่ะ
ถ้าจัดก็ขอให้เป็นคนที่อยู่ในบัวใหญ่แค่นั้นเนาะ
ค่ะ
ถ้าจัดนะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้คันถัดมา
คันนี้ก็ปีเดียวกันเหมือนกันค่ะแต่ว่าเครื่อง3,000ค่ะ
ปี 440ในเครื่อง 3,000 ราคาเอ้ยทำไมถูกกว่าล่ะ
ค่ะ ราคา 170,000 เครื่อง3,000จะราคา
อ๋อ เครื่อง3,000เนี่ยจะราคาถูกกว่า เออเพิ่งรู้นะ ที่จริงเครื่องแรงน่าจะแพงกว่านะ เออ กลับกันเนาะ
ค่ะคือมันจะอยู่การที่เครื่องแรงแต่ว่าอาจจะกินน้ำมันก่อน
อืม อ๋อ เครื่องแรงอาจจะกินน้ำมัน แต่ถ้าอยากประหยัดเนี่ย190,000เนี่ย จะเป็น2,500ก็จะถูกลงมาหน่อย ประมาณนี้ อ่ะ คันถัดมา สีทองก็สวยนะ สีแบบไม่ช้ำเลยอะสีจอดในร่มด้วยนะ จอดในร่มตลอดเลย
อันนี้วีโก้ค่ะ
วีโก้ เป็นปีประมาณเท่าไหร่ครับคันนี้
ตัวนี้ปี 47 48
47 ประมาณ 47 48 ประมาณนี้นะครับ แล้วก
ราคา290,000
็ 290,000นะครับ ก็ที่เห็นข้างในก็น่าจะเป็นมีเบาะแต่งมาให้แล้ว
เป็นเบาะธรรมดาค่ะ
นิดนึง เบาะธรรมดาเอาไปดูหน่อย
ค่ะ
ล้อมิตซู <laughs> เอาเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้ ก็ข้างหลังก็มีรถอีกเพียบๆเลยอะแต่ว่ารอปั้นอยู่อะเอาล็อกเคมล็อกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
ข้ามไปข้ามไป คันถัดมาเป็นคอก ติดคอกให้เลยอย่างนี้เท่าไหร่ครับ พร้อมใช้งาน
380,000ค่ะ
380,000ก็เป็นหน้าแชมป์เรียบร้อย
ค่ะเป็นปีใหม่ปีตัวนี้เป็นปี59
ปี 59 ก็คือบรรทุกได้สบายเขาแบบ ใส่ยางบรรทุกแล้วใส่แหนบบรรทุกแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ก็คือเอาไปใช้งานได้เลย
เสริมแหนบเพลา ลอยเรียบร้อยค่ะ
ใช่ เอาไปทำเองก็หลายหมื่นนะครับ
ค่ะ
คุ้มคนนี้ถือว่าคุ้มมากแล้วสีแบบ ใช้ได้ยาวๆอ่ะ น่าจะ
สภาพเดิมหมดค่ะพี่
ถามอีกนิดนึงอุดเพื่อ
นกค่ะมัน
นก <laughs> อ๋อนกเยอะครับ
ชอบ เอาฟางเข้าไปในรถ
มันจะออกไปแนวทำรังนะครับ อันนี้เป็น อีซูซุ 4 ประตู
สี่ประตูค่ะ
ราคาไหมครับคันนี้
ราคาคันนี้250,000
250,000ได้4ประตู แล้วก็รู้สึกว่าปีประมาณ
ปีนี้ก็ปีประมาณ48
48ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สีเดิมรวมแบบดำดุมาเลยนะ อ่ะ คันถัดมา รถเก๋งอีก3คันที่เหลือ
ค่ะแจ๊ส
เป็นแจ๊สโอ้โห ขาวแบบขาวมากอะคันนี้ สวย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 เลย แจ๊สปีเท่าไหร่ครับ
คันนี้ปี49
ปี 49
230,000
230,000ได้เอาไปก็ จัดทรงหน่อยใส่ล้อใส่ท่อโหลดเตี้ยหล่อเลย
ค่ะ
คันถัดมา
คันนี้เขาฝากขายอะพี่แต่
อันนี้รถฝากขาย
ว่า ยังไม่รู้ปี
ยังไม่รู้ว่าปีเท่าไหร่แล้วก็ราคาที่เขาฝากตั้งไว้
เขา 170,000ค่ะ
170,000ก็ถือว่าไม่แพงนะ
ค่ะ
สีแบบโดยรวมใสมากเลยได้ไปก็ ติดฟิล์มเพิ่มนิดนึง ไม่งั้นร้อนตายเลย ใสมากนะครับ คันอีกคันหนึ่ง
คันนี้ ราคาเบาๆค่ะ75,000
คันนี้อยู่ที่ 75,000 เงินสดลดได้อยู่ละประมาณนี้
ค่ะ ลดได้ แต่ปีไม่แน่ใจค่ะ
ปีไม่แน่ใจ ก็น่าจะเป็น35แล้วมั้ง น่าจะไฟท้าย
ประมาณ
เดี๋ยวไปดูไฟท้าย แล้วก็ มีของแต่งให้ด้วยนะ ของแต่งเขาแต่งให้แล้วก็คือเป็นไฟนะครับ ไฟ เพชรมาเลยอ่ะ ใครมองหาอยู่นะ รถคลาสสิกนะ
ค่ะ
ขอฉบดูไฟด้านหลังนะ
ค่ะ
เครื่อง 1,600หรือ 1,300ไม่แน่ใจ
เครื่องนี้1,600ค่ะ
1,600นี่ 1,600ไฟท้ายมันก็จะ ติดกันอย่างนี้นะ ถ้า 1,300มันก็จะแยกไอ้ตัวนี้จะไม่มีนะ ท่อนนี้จะไม่มีนะครับ ก็ได้ไปก็ใส่แม็กหน่อย ใส่ท่อหน่อย ก็เป็นวัยรุ่นรถซิ่งไปเลย เรียกว่าอดีตเคยแรงนะคันนี้ ประมาณนี้ อันนี้ดูบั้นท้ายนะครับ บั้นท้าย นี่บั้นท้ายก็ประมาณนี้นะครับ แล้วอีกคันหนึ่งไทเกอร์เป็นไงบ้างครับ ไทเกอร์
ไทเกอร์ค่ะตัวนี้ 180,000ค่ะ
ตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ 180,000นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมปีประมาณ
ประมาณปี42
42คือว่าได้ไปก็แอร์เย็นเพลงเพราะบรรทุกได้ด้วย
ค่ะค่ะแอร์เย็น
เพลงเพราะประมาณนี้ แล้วก็โซนอนาคตท้ายโด่ง กำลังปั้นอยู่ ก็มีถ้าขายตามซากก็มีมาคุยกันเนาะ
ค่ะตามซ่าก็มีค่ะ
ก็มีนะมาคุยกันนะมีแบบเพียบๆเลยจอดอยู่ตรงนู้นนะ
ค่ะมี
แล้วก็โซนนี้ก็เป็นโซนที่พร้อมขายอยู่ตรงนี้นะครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้สนใจขึ้นมา เบอร์โทรน้องเองเลย
ค่ะ เอาเป็นเบอร์บริษัทแล้วกันนะคะ
ได้พี่รอ จำเบอร์ได้ปะ จำไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอน้องก่อนนะครับ ก็ คันนี้ถือว่าโอเคนะ ในส่วนตัวผมอะ เพราะว่าเขาเสริมแนบแบบ พร้อมบรรทุกได้เลยอะ เห็นปะ แต่เอาไปก็ต้องไปซ่อมนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็รถสายบรรทุกนะครับ มันก็จะมีหยดเนาะหยดนิดนึงนะครับ ก็ซ่อมได้นะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆใครที่มองหา รถมือสอง ราคา ประมาณแสนต้นๆแสนกลางๆแสนปลายๆเนี่ยก็มีให้เลือกเนี่ยประมาณนี้นะครับ
ค่ะพี่
ครับเบอร์โทร ตามนี้เลยเนาะ
ค่ะ
เบอร์โทร 091 018 8682 ติดต่อชื่อ น้องติ๋งได้เลยนะครับ
ติ๋งค่ะ
ก็โทรประมาณนี้เลย ก็ พามาดูคร่าวๆนะครับ คลิปนี้ไงก็ขอบคุณน้องติ๋งมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ